ฝ่ายแดงรชตะบีมโค้ชไทยบ็อกซิ่ง ฝ่ายน้ำเงิน ทศกัณฐ์ KD ช้างนครศรี พาทุกคนมาดู การลงนวมเล่นเชิงแบบมวยไทยครับ รชตะปะทะกับทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์เตะขวาไป รชตะ เตะติดบังแล้วก็ต่อด้วยตวัดขึ้นหัวนะครับแต่ไม่โดน
ปั้นนะ
ติดการ์ดนะครับ เตะไป
ไอ้รั่วกันไอ้รั่ว เนี่ยหัวให้ไปเลย
ดูเชิงกันอยู่ครับต้องบอกก่อนว่าคู่นี้เนี่ย เขาซ้อมด้วยกันมาตั้งแต่เด็กนะครับจนโตละตอนนี้ ถึงแม้ว่ารชตะอาจจะแยกตัวออกไปซ้อมหลากหลายแขนงนะครับแต่ว่าคู่นี้ก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเพราะว่า อยู่กันมานานครับ ยับไปครับทศกัณฐ์ หลายๆคนน่าจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของทศกัณฐ์บนเวทีแล้วนะครับ ผมลงไปให้ดูที่เขาฟันศอกคู่ต่อสู้ร่วงนะครับ ยังไงก็ไปดูย้อนหลังกันได้อันนี้เตะสองชั้นของรชตะครับ โอ้โหอันนี้เหมือน เหมือนจงใจจะเตะให้ผ่านหัวมากกว่าครับ นี่ครับ เทคนิคเตะลำตัวครับจังหวะแรกหลอกจังหวะที่สองก็เตะลำตัว เขี่ยไปเขี่ย สอดแขน ทศกัณฐ์ฮุกซ้ายเกือบโดนครับ แม่ หรือว่าโดน ไปกันต่อ โอ้โหโอ้โหหลบสวยครับ เกือบไปนิดเดียว รชตะ ยังยืนป้องกันอยู่ครับ ทศกัณฐ์เขี่ยมาครับรชตะเตะบอลไม่โดนครับแล้ว อันนี้ก้านคอครับ เป็นทักษะการใช้ขาหน้านะครับ
ลอกลอกลอกกันเรียนลอกขึ้นเนี่ยอัพเดียว
ทศกัณฐ์เตะมาโดนเกี่ยวขาแล้วตัดล่างครับแต่ยั้งนะครับ โอ้โหแล้วโดนหมัดซ้ายแต่ตวัด
ใจบ้างไงนะอยู่ไหม
นี่
ลอกไงลอกลอกต่ำบ่
chop kick แต่ติดการ์ดครับการ์ดแน่นนะครับ ปึ้งลำตัวโอ้ยสวนกัน ขึ้นหัวไม่ถึงไม่โดนครับเกือบไปนิดเดียว เอ็นตัวหลบนะครับ นี่ โชว์ทักษะครับ ยังไงโอ้โห ฮุกซ้ายขวาของทศกัณฐ์ไว้ตามกันต่อครับกดหัวใจกดติดตามแล้วเราจะแข็งแกร่งไปด้วยกัน